<ๆ mêmes. S 1> ่เอาสบายดีพี่น้องเนี่ยเอาลูกะมีแต่อีลาบวท่านด้ไล่ได้ฮะน่ะเออไปหาน้องใหม่ค้าน้องใหม่ค้าเสียหายค้าเสียหายกราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง,าาาองทางเล่าสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทางไทยพ่อแม่พี่น้องทั้งต่างประเทศเนาะพี่น้องเอ้าพี่น้องไอ้มาพบมาเจอกันอีกแล้วพี่น้องกับลุงเฮิร์มชาแนลคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อฮ่าโทษพี่น้องไอ้กินข้าวอิ่มเรียบร้อยคอยคำลงแรงบัดที่นี่อ้ากินข้าเรียแล้วกับไปจ่ายค่าเสียหายเพื่นกอนพี่น้องไอ้เมื่อกี้นี่เมาแล้วไม่ตมเงยเพิ่งไปอยู่หม้อนึงพี่น้องไอ้โอ้ยจักสีวายจังใดเนาะมาหิ้วข้าวแห้งพี่น้องจังใดลุงกะกราบขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อที่ หมดสุภาพทีละลาบละล่วงเนาะพี่น้องนะเอาว่าเป็นอยังเพราะว่าอ่าคุยกับเอ๋เราแล้วเราลัลางไม่เนาะพี่น้องเนาะลุงกะเราว่าเอา,เอาตามใจลุงเลยไปสันว่าเอาทั้งนี้ทั้งนั้นก็หูจากหักแพงกันอยู่เนาะพี่น้องนะอ่าจแต่ใน,นก็นขอบบุญขอบคุณทางเอ๋เวียงหลายๆพี่น้องที่สําคัญขอบบุญขอบคุณทางอีหล่าน้องสลดัดน้องเดือนเนาะพี่น้องนะที่เพิ่นมีนำจิตนำใจปอกน้ำใหม่น้ำมันตำจงตำเจวให้พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็นเห็นลุงหิว เพิ่นก็นเลยหาแต่งผาเขาผาหน้า,นานมาให้กินแนะ่พี่น้องไอ้ลุงกะเอาคนหิวเนาะพี่น้องนะไปอยู่ใส่กะอย่าว่ากันเดอ้อพี่น้องเดอ้อทางนี้ทางนั้นก็นโอ้ยเฮาบ่ได้กินซื่อๆเฮาก็มีน้ำจิตนน้ำใจอา่าสิไปมอบให้อีลาดเดือนก่อนพี่น้องจักเด็กจักหน่อยใจายขาดเสียหายนางเพิ่นก่อนโอ้ยอผุเนเด้คือเห็นกําลังแต่งอย่างบุญนั่่นนะว่าสิไปหาบน้ําบ่จักขนาดพี่น้องเอ้ยสิไปอาบไปตักน้ํามาล้างถ้วยล้างจานบ่จักขนาดพี่น้องเอ้ยโอ้ยอนอหนอ,นอเอาเอาเอพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งไปชมน้ากันอีหล่าสิไปตักน้ำยูใสสิถามเพิ่นคือกันแหละว่าหม่องอ่าตักน้ำม่องกินน้ำม่องน้าอาบน้ำนายเพิ่นยูใสพี่น้องกะอ่าเพิ่นกินหม่องไดน้น้าสั่งยูใสเนาะเอาสิไปเบิ่งอ่าอยู่พิ่นแหละตามหลังอีหล่าไปเลยพี่น้องเพิ่นกำลังสีมาพอดีโอเคโอเคพี่น้องเนาะไปไปเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาแต่ให้แต่หน้าตาโตเซลเซลเพิ่นอ๋อ เนาะรถไทยนา,าตัวด้วยสบายดีแล้วแล้วว่าลำหน้าลำหน้าแล้วแล้วว่าเล้วแล้วว่ายังบาทันเลยแล้วเนะาะอาตัวพี่น้องเอ้ยยังบาทันเลยแล้ววมาสันว่ากลับมายังคำคำแรงแรงตัวมาเต็นารถอีแท็กพีน่น้องเอ้ยเนาะ บ้านนอกบ้านนาเขาพี่เนี่พี่น้องทั้งเมืองอัสพรพี่น้องกันอยู่บ้านกระทิงเนาะพี่เนาะข้อไอ้คำลงแรงพุ่นตะเวนก็ได้มืดฟ้ามืดฝนโอ้ยเนาะจักสรีวราจังได้เนาะเขาก็ได้ไปพี่น้องเลยฮ่าตะเวนกระ่อยคำลงแรงแหละอ่าตอนแรกก็นึกว่าเพ,พิ่นสิไปพุ่นพี่น้องเลยโอ้ยเนาะพวทั้งพี่กันเอาเอา เอาบักละเฮ็ดเนีงลูกสบายดีโดยพุ่นด้เตรียมอ่าสิไปตักน้ำตักในมาล่างถวยล่างบ่วงอยู่เฮ้เป็นโทษเป็นหนี้อีหลาเพื่อนแะไรพี่น้องเอ้กินน้ำไม่ต้มเพื่อนเมื่อกี้นี่โดยลูกละสบายดีโดยโดยไปไปมองไหนโัษอืม เอาเดือนเอาลูกหลานิบนี่ให้ลูกนะอีลาไปหาอยู่เฉยน้ใหม่น่ะไ,หะไปหาแถวป้านี่แล้วไปหาแถวป้านี่แหละโดยบ่ลายไปนั่นบ่เฮ้ยแถวนี้ก็ได้โดยเออน้ำกินน้ำใสเจ้าอยู่เฉยลงะอันอันนี้น่ะยืนหองพี่ฮะยืนหองหนองซะน้ำอาบได้ชะนะงยืนนี่แหละน้ำอาบยืนนี่โดยน้ำกินได้ส่ะ,ะกินยืนนี่คือการว้าวตลกแล้วตลกแล้ว บบเดียจะลูกแท้อีลีโดยว้าวอีลีบบเดือนขั้นสีอาบกระตักขึ้นมาเลยกะอาบขั้นสีอาบอีหล่ตักขึ้นมาเลยกะอาบโดยขั้นขั้นสเนว่าอันกินได้ชาเข้าเ็ดได้ชาหนะกระตักตักกันตักขึ้นมากินโดยในต้มอยู่บนอ่างบได้ต้มอ้าวคือว่าจังสั้นแหลยบทีนี่น้ำในอยู่ในบ้านบด้มีหมงเพิ่นเจาะเพิ่นอันนี่บด้มีว่าฉันอ่าง มีมีอะไบ่งบประมาณที่เพิ่นเจาะน้ำเจ้าในคือดมนเล่นเจ้าหนิมามีบ่มีเดเอาเพิ่นนี่นะน้าันนี้นะเจ้ากินนะโดยเว้าวอีดีเออแค่คันฝนตกนะมีแต่ต้งน้ำฝนคันฝนตกกันต้งน้ำฝนขันฝนบ่ตกะที่นั่นกินอยู่นี่โดยเว้าอีดีบ่เดือดเอออีดีเลยปา้าพี่น้องเอ้ น้ำมาเข่ามาน้ำมดได้ชนะน้องล่ะเอาหนีบ่เอาหนีบอ okay. ่ะฮะตักใส่กะอันนี้เลยอาบกันอยู่นี่โดยตักขึ้นมาแล้วก็อาบอยู่นี่อีหล่านอนใช้ชุมือหน่นอนอยู่เพื่อนอยู่บ้านบอดูว่านอนอยู่นี่นอนอยู่กระตุกนี่อีหล่ามานอนอยู่พี่เลยบ่โดยอ๋อยนี่ยมาแลงเลยมาอาบอยู่นี่โดยอันนี้มันเป็นของไผรน้องล่ะอันชะนี่เจ้าของหน้าอันนี้เห็นเดจ้าของหน้าอันนี้ เออโดยโดยบาว่าไงก็ค <Wars> ืออีลาอาบอยู่นี่เนาะอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าคุยกันก่อนโดยสิลงไปปานั่นเดี๋ยวว่แท้โอ้ยอาบอยู่นี่กินอยู่นี่โดนกืนลงอยู่บนห้องบอเอลีลงอยู่ฮบอเอลีนั่งเดือนฮะกืนลงอยู่บ่ลงฮะลงอยู่โอ้ยบอตัวบอจักล็อกบ่ตัวเนาะแท้แท้ เอาไปวันน้ำส่างที่เพป็นคุดกินใะบ่มีบ่นางบ่มีแถวนี้น้ำบริคูดเหมือนแถวนี้บ่มีน้ำส่างคุดโดยมีแเดนองซาแบบนี้เดี๋ยวขออนุญาตถามแต่เจ้าของหน้าเพิ่นเพิ่นกินใช่ใช่ไหมฮะเจ้าของหน้าเพิ่นเพิ่นกินใช่กินเชือกันกับเขานี่บอกินอยู่นี่เลยบ่เพิ่นกินแต่เจ้าพุทธวัลโดยเพิ่นก็กินเกันนี้ก็กินอยู่นี่ฮะเพิ่นนี้ก็ตักน้ามาหนี้กินเชือกันแต่ว่าย้ำฝนฝนโตรงน้ำฝนกินขย้ำฝนน่ะโตรงน้ำฝนกินโดยอ๋อแล้วไอ้ คุทางกักละมังไม่าตรงเพราะในตรงน้ำผนเฮื่อนเจ้ามีอยู่บ่นะมีอยู่มี <โด S 1> อย่าบอกได้อันนี้นะทางอันนี้้ย <โด S 1> อันนี้ม,นมันเป็นทางแล้วอันนี้นะอันนี้นะมันวิจักสีวา่จาจังไนอีหลา่าวว่าอกไปเลยเลยแท้เลยบอกแท้อันง่ายก็ดีมีบ่านะมีอยู่หน่วยหนึ่งมันเป็นทางสีว่าทางสีแบบไรแบบแบบไรดูวแบบ่ามันเป็นทางดำหรือทางอยังทางสีทางสีด้สีขาวๆนะดอันที่ลุกเห็นนะนะ เอ้ยไงกูนี่เป็นสันแบบพี่น้องเอ้ยไงกูเื่นกันน้อยนึ่งโดยโอ้ยคันสีอาบกับบริลลงอาบเลยเนาะโดยบริลลลงตักขึ้นมาแล้วก็อาบตักขึ้นมาก็อาบโดยกลางคืนเนี่ยบริลลลงมาล่อหรอวะบอกเอาเปลี่ยนบรรยากาศเดือนจริงแจ้งโอ้ยพอได้ไอเดือนวะคือมันเห็นมันให้ได้นอนหลังเนาะโดยอ่าโดยโดยโดยไปหาแต่คนณเราไหมเฮ้ยฮานะสามคนไปขับไผ์เน แม่แล้วก็น้องนุ่งแม่แล้วก็น้องนุ่งแล้วก็อีละโดยโอ้ลุงก,กินเบิร์ดแบบนี้เละตัวสีกินใส่เมลงดกินเห็ดลุงซื้อให้แะไรกินเห็ดลุงซื้อให้โดยบัวพ่อแกงนรอกปลานิ่นน้ำพี่นอ้องมีอยู่มีปลานิ่นแล้ว<ด>ก,ก็มีสิ้นแห่งลุงหอยไว้อยู่หันมีสิ้นแห้งและก็มีปลานิ่นเล<ด>ยบัวเป็นยังบ้านตัวมีสิ้นดาดอยู่ยบบัวบัวมีขายบอกโดยโอ้เดียวไอ้ถามมิลิเคยกินอยชินดาบัวเคยบัวเคยโดย ออยากอยู่บ่อยากอยากแต่บ่เคยกินโดยโอ้มืออื่นสิขึ้นเนื้อขั้นมืออื่นบ่ขึ้นเนื้อขั้นแวะมาสิซึ่งมาฝากเนาะอีหละ่ะรับรองว่าโตกินกระลุงเงินรับรองว่าแซ่บบ่แซบ่ <laughs> บ,แซบก็ต้องแซบ่บเพราะว่ากินลุงกินแซบ่บโดยตเห็นมาลุงกินเข่าเมื่อกี้นี่เห็น <laughs> เป็นได้ไรเป็นได้ไร <laughs> แซบแซบอ้าเบอร์แซ่บสิไปใส่คนหิวเนาะอีหล่ะเดี๋ยวขออนุญาตถามอ่ามอเตียงเพิ่นซื้อที่ราคาเท่าไหร่นัสี่หมื สี่หมื่นโดยอ๋อเพิ่นมาเส้นสัญญาไม่ได้บอน้องละโดยอ๋อสี 40, อ่หมื่นเด้ออีกถัดมาแหละประเทศนี้เพิ่นสิขายสำนด้นบ่หรือว่าจำไหนสามหมื่นตัวนี้สามหมืน่นโดยไอเซนต่อเจ้าของทีไอเซพิ่นก็ว่าสีคายสี่หมื่นทีกันแต่ว่าเราเซนต่อแล้วเพิ่นรุดให้หมื่นหนึงนน่งรุดหมื่นึ่งดยออ๋อหมายก็ว่าว่า เพื่อนชื่อเสื่อไงพี่ว่แซนซื้อพี่น้นองว่ะน้องๆให้อีลานุ่งโดยอ้าวไมโครอใช่ได้ง่ายว่ายุ่งกันต้นนี่โดยอ่ามีบุญมีงานไปน้ำกันมาดิโดยเอ,อ้ยพ่อหยอกพี่นออ้องไอยู่ปา่าอยู่โดนี่ไฟฟ้าไฟพื้นไฟไฟไนี่เอาลงได้ดบ่อนางกันชมุมเราเมีเคลื่อนมีซานโดยเอาลงได้เอาลงได้เาดนาะเคลื่อนังนั้นมีบ่อนางดังนั้นตรงนั้นมีไฟคือกันเนาะโดยอ๋อจ้างนี่เข้าบ้านอีลานี่ไกลเติมป่ะไปห้านไปห้านตัวนี้ไก่เติมจากประมาณกี่จากกิโลตรงนั้นโอ้โห ฮอดบ่อ,บอบสองโลเอายางไปจ้กหน้าที่ประมาณเท่านี้ฮอดบ่อสิบหาประมาณสาวไปนาทีประมาณสาวกว่านาที่โดยโดยประมาณสาวกว่าปีนี้อางอยู่ถ่ายละสิบห้าสิบห้าโดยใหญ่คัะพี่น้องยังอยู่สิบห้าปีโดยโดยโดยมาเที่ยวนี่กับใครเนาะแม่บ่ได มีน้ำตาปัาย่อมสงสัยหู้จักนิสัยล,งง <No. S 1> ล,ลุงแล้วพี่น้องเพิ่นเบิ่งคลิปลุงแล้วลุงเป็นคนตลก <No. S 1> อ่าฮ่าฮ่าในน้อยนึงเพิ่นเลี้ยงปลาบ่าอีหลา่าเจนี่ oh, บ่บ่ได้เลี้ยงเพิ่นบ่ได้เลี้ยงเนะ <No. S 1> าะปลาฝ่าฝนสีลงพี่น้องเลยบาดท,ที่นี่เออคอยคำลงแรงเวลาฝนตกฝนลินเจ้าเจ้าลี่เจ้าชน,ใน,ใน,น,นนันงนาขนาดไหนชอนอยู่กระตูกนั่นแหละแต่กะเปียกอยู่เปียกเป็นบางเท้อ no. มันพระมันนี่กับเปียกยังเนาะนางเนาะแต่อันนี้ใส่สังกะสีแล้วก็สีบบได้เปียกไปไหนตอนใส่ผ้าบาใบปีเห็บเปียกโดยเออสังกะสีพี่ซื้อมาให้อีละไอจันอ๋อเบาจันเพิ่นแม่มือไหนน้องล่ะเมื่อวานนี่มาเมื่อวานโดยอ๋อเธอเพิ่นที่ที่แมาทั้งพี่บ่ใส่มือวานนี่นะว่าอยู่ลุงโทูหาโบปากยินยินเพิ่นแาบพูดแล้วเพิ่นแบบไปทั้งออสะพอนไปสันว่าไปเหยียบขี้ตมทั้งไอสะพอนก้อนเมรีไปสันว่า เทียนซานของน้องเดือนพี่น้องเอ้ยยั<ด>งยังบอท่านในมีเนาะนเจ้งเฮีนเฮียนซ่านยังบอมี<ด>ออมบ่นามีอยู่ไอเตียงว่าชีซือเสาอ๋อบาเตียงว่าชีสือเสามาให้แอ้วทางไอเตียงอ๋อทางไอเตียงว่าอ่าชีซือเสามาเอาพี่น้องเอ้ยอีลาเพิ่นกะพอง่ายอยู่กับแม่และะ้วก<ด>็น้องเดือนแล้วก็น้องอีกสองคน มียิ่งสองซ้ายสองพี่น้องแต่ว่าคามปลอดภัยกับยังบ่บ่มีบ<ด>ห่หลายเงินซานเฮาบ้านแปรตเทาก็บ,บ่ได้เน้นได้นานเท่านั้นเนาะ<ด><ด>ว่างา่า,งายกับว่าง่ยาย,ยกับคันว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นชนพ่นซอยก็ดีเพราะว่าเฮาก็จะได้มีเฮือนซานหมันค้งฝ<ด>นตกผ้าห้องมากหนึ่งมาสำคัญก็คือนี่แหละพี่น้องเรื่องทางตาบ่เห็นเนาะ<ด>บางคนก็นกักินเหล้าเมาเก่ามา เนีบดีก็มีพี่น้องไอ้ทั้งนี้ทั้งนั้นกะมีแต่มียิงเล็กน้อยผู้ชายกับน้องคนสองคนกะเล็กน้อยเนาะนางเนาะโอ้พี่น้องไอ้ขออนุญาตปิดโหมดการบินไว้ก่อนยันฟ้าลงชะดอกช่วงนี้กะบ้าพี่น้องไอ้เว้นไว้เนี่เด้อพี่น้องเด้อเว้นลุงเฮิร์มไว้ในจะคนมึอนี่ทำท่าสิต๊กมือว่านี่ก็ตกบน้องหลับฝนตกมือเศร้านี่เด้อมือเศร้าก็ตกแต่มือสองมือเนี่ยมันกินน้ำฝนบ่กินน้ำฝนบ่ได้กินน้ำนี่เนาะ อันนี้แค่ว่าไปเอาล่างถ้วยล่างจานโดยแต่ขั้นบผลโบโต๊ะไรก็กินหน้ามันนี้เลยมันใส่อยู่ว่านาั่งนี่ว่าขุนแบบนี้ปอใส่อยู่แต่อันนี้ผลโตล๊ะแรงมันขุนมันขุนเนาะน้าผลไม่ได้มันขุนพี่น้องเออมันขุนเนี่ยไหนว่าง่ายซะเอา้าอย่างไรทั้งนี้ทั้งนั้นก็เฮ็ดหมอล่าไหมพันความต้องรับผิดชอบพี่พน้องเลย,ยอ่าโตทั้งนี้ทั้งนั้นอ้ายเพิ่นมาขายเฮ็ดเมื่อกี้นี่เพินพ่นซื้อซอยแน่ลุงก็ฮู้อยู่ว่ามันเถาแต่หลู่ตนเพิ่น บอกว่าเจ้าสิขายเท่าไรเราว่าแล้วแต่ลุงสิให้ลุงกับพระจ้าขุมใหม่ก็เลยบอกให้เพื่อนว่าเอาซราว่าเท่าไรเราว่าสาวพันก็ได้จ่ายสาวพันเม่เจ้าว่าโอ้ยมันเปนตังบเราลุงเฮิร์มไว้เราวะการขายเอื้อยได้สิบพันเอื้อยกับเอาเราว่ะวันนี้วันสิขอขึ้นเห็ดแล้วจะเอาไอ้เมื่อกินเห็ดนะขึ้นข้าน้องเงินมาสิบพันกับได้บอกว่าสิว่าอยู่เมื่อกี้นี่แต่ว่าเาหยอกคนที่หลอกพี่น้องเองเขาก็ท่งนี้ทั้งนั้นก็โอ้ยเนาอมานนอกขอกหน้าเขามาแน่ได้พี่น้องไม่เห็นเพิ่นเอาเมื่อไรเพิ่นซื้อปิิ้้งไกกกก่่มาฝลูเเพน็ดดีใจ เอาก็ได้เนาะโอ้โอเคโอเคละ่ะคคาเสียหายแสดนึงกับพอ่อเราวะน้อยดีดีใจแห้งแล้วแสดนึงนี่ดีใจเลยพ<ด>ี่น้องน้องไม่นี่ประมาณนเช้ายอดพี่น้องเอ้ยประมาณนี่แหละเช้าไปยอดนี่แหละแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็น้ำจิตน้ำใจน,น้องพนตำจงตำแจวมาให้น,น้องพนก็มีน้ำใจจิตใจดีถึงว่าที่ชุกที่ยากก็เอาน้ำใจมาเป็นรับหนึ่งเลย<ด>ล้ำให้ล้ำหน้าบ่ได้ล้ำบ่อนางลงอะ ดำอยู่แต่ว่าไปรับจ้างไปรับจ้างเองนะบบมี่นายลาบโบมี่รับจ้างเงาเพื่อนให้มือเท่าไรอ่ะมือหนึ่งสามซีฟฮะสามซีฟมันคือชีถึกแท้ถึกเลยกินอยู่น้ำเพลนมอนหรอหล่ะดูในไรโดยกินน้ำเพลนเพิ่นไปรับไปส่งโดยเออโดยโดยเอาหนังละอ่ะโดยไ้เอาแสนกีบพี่น้องเอ้ยเราว่ามืออื่นลุ้งมากเด้อเขาสีหาไว้เราว่าเออเสียค่าสีหายมือในแสนในแสน มาสิบหมื่นี่ลาดหนึ่งได้พี่น้องเอ้ยโอ้น้าห้างเนาะบ่อยากดอกพี่น้องเอ้ยนี่ก็อีล่าเพิ่นกับ่ได้เรียกร้องดอกแต่เฮามีน้ำจิตน้ำใจคิดเห็นเพิ่นเห็นโตเพิ่นกัหาผ้าขาวผ้าน้ามาให้ลุงกินให้ทีมงานกินเนาะมีลุงบ่เสียงแล้วกับเบลเยาวบ่าวลี่สีนุ่มแต่ชุมเพิ่น่ยกินมาแล้วพี่น้องชุมเพิ่นบ่หิวดอกเพราะว่าลุงไปถ่ายคลิปแล้วเพิ่นพาลากกันกินลุงบ่ได้กินผู้เดียวลุงนี่มาเลยลุงหิวข้าวลุงมาอยู่นะเพิ่นคือกินงงงงแงมๆว่าอยู่ใน ผมคิดหรอกว่าแล้วเพิ่นว่าไปกินอิ่มแล้วว่ากินแล้วเพิั์นว่าเอ้ยเอาเอาตักน้ำเอาเดี๋ยวเอาไม่ไม่ลุงก่อนเดี๋ยวมันจุ่มน้ามด้นะน่ะบ่ได้น้ำบ่ได้มักน้าบ่ได้เน่านยนี่น่ะจุ่มน้านี่เรียบร้อยแล้วแล้วนี่พี่น้องเลยเอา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 ชดซอยน้องเพิ่นพอได้ซื้อประเด็กแป้งนัวพี่น้องเด้ซื้อเนี่ยอยากเนี่ยกินทั้งละว่าง่ายก็คือน้ำจิตนน้ำใจนอนนางเนาะเพิ่นก็มีน้ำจิตนน้ำใจต่อเฮาเฮาก็มีน้ำจิตนน้ำใจต่อเพิ่นคือกันพีีี่่่่นนนนนน้้้อองงคเฮาาาาไปปพพพุกกิิลมขว ขนม,มีเนี่ยเฮ็ดกลับไปพุ่นจุดเล่ามาพี่กับเพื่อนว่าหยอกได้หน้าไงอ้าอ้านี่ตลกบ่น้องล่ตลกเอออยู่ใกล้แล้วบ่เครียดบ่โอ้ยเมียอ้ายเครียดชุมือเด้ตลกหลายโพดอ่าเฮอหาบน้านี่หาบเป็นจักปีแล้วนึ่งล่ะหาบมาตลอดว่าดูวันไหนไหนเตั้งแต็มน้อยเออหาบมาตั้งแต่น้อยแล้วไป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 พี่น้องเอ้ยมาอันว่า อีดาเดือนเพิ่นนามันี่ผุ่นป๊อพี่น้องขอญาตผู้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 พี่น้องปอโตผ้าลงผ้าห้องนะใหญ่เอ้ยเมื่อไรแล้วเมื่อไรแล้วเพิ่นลำหน้าุ่มพี่น้องไอ้ลำร่มตุ๊บตุบอยู่อ่าโตฝนฉิต๊ผ้าสิห้องเอาเอาโอ้โักอยู่นี่กินอยู่นี่นานนั่งเนาะเออแทงนี่น้าไหไมาเพื่อนกระปล่อยคล้องออกมาโค้งพุ่นพี่น้องโค้งลงพุ่น พิ่นบ่ได้ให้เข้าน้องมาตักอยู่นี่แล้วอาบนี่มาอาบอยู่พี่บ่นางอ๋อมาอาบอยู่พี่ว่าง่ายๆก็คือไปว่เาเฮานั่นก็ตักมาอาบคืนมาอาบกับนออ้องบักลาบ่าได้โดดตามรถบ่บ่่เพินย่านย่านบเววา่เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าเพิ่นโดดตามรถบ่แมนะ่นเนาะย่านไปซั่นน้องเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ยเอา้าๆพี่ เดือนนี่ก็ไปหาน้ำไม้น้ำมันก็ได้เนาะล่ะเนาะอือหาน้ำไม้น้ำมันน้องใหม่น้อตอกพี่น้องเลยหาได้หลายอย่างอีหล่าก็ได้เอาเอาพี่น้องเลยผู้หนึ่งเขา่าหนึ่งน้ำมันเลยบ่ลูกกำลังชิ้นหนึ่งนะกำลังชิ่งไ <Okay. S 2> พ่ไพ่พลังงานแสงอาทิตย์ไพ่เอมามาให้ลูกไอเสดไอเสดเนาะ Southeast Southeast. Yup. โอ like, ้โดอยดอยดอยพี่น้องเอ้เอาเอา่นโอ้ยนอผูโหยโบได้ยานยังเอาพี่น้องยันแต่ฟ้าแต่ฝนนี่แหละสิลงมาเลยฮ่าทุกอีละ พี่เอ้ยนาะอ้าวอ้าวพี่น้องเลยพุ่นทางพุ่นก็มาแต่ไ้แต่นาโอ้ยมาแต่ลำหน้าปุ้ยมาแต่นาโอ้ยตีบเข่าใหญ่เถอะนาอฮ่าตพี่น้องเอ้ยอ่าทางพี่น้องบ้านกระทิงพี่น้องมาแต่ไ้แต่นาโอ้ยยำไ้ยำนาพี่น้องเนาะ คื่อนอีเวียงนี่ก็คักาขึา้กันนายพี่น้องเอ้ยเขามีเพื่อนมีซ่านยังนี่นิ้วไหวหอดเวลานั่นนี่ก็ค่อยแต่พี่แต่น้องแล้วรถไถแตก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 มาแล้วแต่ละมืออพี่น้องเอ้ยป้าผู้โอยาดพี่น้องเบิ่งทั้งฝ้าเนี่ยจักสีลงย่ำไดฝนก็ะดาเอ้าเนาะเพียงเนาะผูดเซลลเซลอยู่จังหน่อยสีเข่าไปล่าเอืีอยพลคอนพี่นองงอ้องเอ้ยเอ้าบอยเงาเรากำลังสัมภาษณ์อยู่โดยเอา้าพี่น้องเอ้ยว่าสีเข่าไปล่ำไปล่าเอื้เวียงกับโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะผู้ โตมาจะให้แต่นะฝ้าลงฝ้าห้องพี่น้องเอ้ยลุงก็ขึ้นมารถแล้วรีอยู่รถพี่แล้วบาทที่นี่อ่ะมือหน้าฝ้าไหมจังว่ากันพี่น้องเอ้ยมื่อนี่ฝนตกฝ้าห้องบ่ได้ไปล่ำลาเอ้ยเพ,พิ่นซ้อมพี่น้องเอ้าเนาะงานว่าฝนยึดฝนเศร้า,าก็สิลงไปแหละบ่ได้ทายคลิปให้พี่นอ้องเบิ่งอีหลานุ่งก็บ,บ่ได้ทายนางซ่อม,มื้อนี้โอ้ยสัญญากับนางอยู่ว่าสิเอ่อเอาของมาฝากมาตอดพุน่นฮะเอา,อาโอเคโอเคเนาะมาบ่เสียงเลยโดยโอ้ยฝนตกฝนตกพี่น้องเอ้ย นดยเนาะบ๊วยเลยลาได้เด้ลุงก็ได้เนาะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเราสำหรับคลิปนี้พี่น้องเลยลุงก็ขอขอบุญขอบคุณขอบมุกขอบใจพี่น้องเลยอีลาพี่นเอาเสื้อมาให้พี่น้องโอ้ยพุ่นไอ้บายสีเมื่อกันเสียเงินอีกแล้วพี่น้องเลยเชือมาให้ก็ได้เงินด้วยก่อนนะตัว โดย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 ลุงไมดูลุงลุงเสียไปละเอาสบายดีพี่น้องเนี่ยเอาลูกะมีแต่อีหล่าว่าท่านด้ไล่ได้เหนอะไปหานม่ค่าบนม่คาเสียหายคาเสียหายใค้เสียหายเจ้าด้วยเน้อจ้าเนด้ออีล่าไรเนาะบงนายไ่ได้ไปแล้วอะไ่ได้ไปบ่ได้ไปพหาตายตา โอ้มีอยู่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 เอาน้่มใจนั่มใจนั่มใจเอ้ยโอ้ยนอลุบอีลิลอได้บอลดีเสียเงินหายหกสิบเอาขอบคุณขอบคุณได้ไรน้องล่ะเอาบายบายพี่น้องเน่โดยเอาโดยพี่น้องโดยบายบายพี่น้องเน่เด้อโดยโดยฮ่าดูพี่น้องเอ้ยเอาสบายดีพี่น้องเบิดสุขุมสุขชนพี่น้องเอ้ยไปแล้วบายบาย